สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger X Plus นะครับผมคันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับจะเป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงราคาเริ่มต้นของ Ford นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมคันนี้ใส่เป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมก็จะมีกระจังหน้านะครับผมตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นี่นะครับผมขอบกระจังหน้านะครับผมทำเป็นสีดำด้านนะครับนี่นะครับตัวหนังสือ Ford นะครับผมอันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือ Ford สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีดำเงาหรือว่าสีดำด้านหรือว่าสีอื่นๆนะครับเลือกได้นะครับ ขอบกระจังหน้าก็เช่นกันนะครับสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีไหนนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะครับนี่ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผม หรือเรียกไฟสิวนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับจะมีสีเหลืองกับสีขาวนะครับคันนี้ใส่เป็นสีเหลืองนะครับผม ถัดมานะครับผม กันชนนะครับกันชนด้านล่างนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับกันชนด้านล่างสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น สีดำตัดเงินก็ได้นะครับปกติทั่วไปนะครับผมจะทำเป็นสีดำด้านตัดเงินนะครับตรงแทงตรงนี้นะครับจะทำเป็นสีเงินนะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนี้ก็ใส่เพิ่มให้กับลูกค้านะครับผมปกติเอกพัทเดิมๆจะไม่มีนะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นไฟรูปตัว ซี นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมนี่นะครับ มาพร้อมกับแผ่นอะคริลิกนะครับผมสีดำตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับอันนี้ก็ไปโมเพิ่มนะครับผม ทำเป็นไฟหน้า Mustang นะครับผมเอาโคมแท้ไปทำนะครับนี่นะครับ ก็จะใส่ ไฟ daylight นะครับผมปกติเอกพัทเดิมๆจะไม่มี daylight นะครับ แล้วก็จะใส่คลิปฉลามสามขีดตรงนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะใส่วงแหวนนะครับวงแหวนสามารถเลือกได้นะครับจะมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ Devil Eye นะครับคันนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับ Devil Eye ก็สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีแดงนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะครับ สกู๊ปนะครับ อันนี้ใส่เป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับผมจะทำเป็นสี ดำตัวรถนะครับ สีดำเงานะครับ ตัดสีดำด้านนะครับ ตัวแรดทำเป็นสี ดำเงานะครับผม สกู๊ปสามารถเลือกได้นะครับผมถ้าแบบใหญ่ก็จะมีรูปแรดกับรูปม้านะครับ แล้วก็ทรงเตี้ยทรงสูงทั่วไปนะครับ สามารถเลือกได้ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนี้ก็จะใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผม ซุ้มล้อนะครับ จะมีให้เลือกนะครับ ทั้งแบบเรียบแล้วก็แบบมีหมุดนะครับ สามารถเลือกได้นะครับผม ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของแม็กนะครับ แม็กอันนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ ขอบสิบหกนะครับ มาพร้อมกับยางแม็กซิเจ็ดร้อยนะครับผมนี่นะครับ แม็กซิเจ็ดร้อยตัวนี้นะครับผม เวลาวิ่งนะครับ เสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบเหมือน ล้อยางเดิมเลยนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมแก้มข้างนะครับ แก้มข้างอันนี้จะเป็น standard จากโรงงานนะครับ เอ็กซ์ แอล จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมๆนะครับ แก้มข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผม กระจกนะครับ มือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้าน standard จากโรงงานนะครับ อันนี้ก็จะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ ถ้าใส่เป็นสีดำด้านตัวหนังสือ Ranger แดงนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีติดกันสาดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับ ราวหลังคาสามารถเลือกได้นะครับ จะมีสี ดำด้านกับสีเงินนะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ จะเป็นบันไดข้าง standard จากโรงงานนะครับ นี่นะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณร้อยกิโลนะครับผมนี่ ถัดมาด้านหลังนะครับ ผมจะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ ผมคำว่า Ranger Ford Performance นะครับ ลูกค้าไม่ชอบลวดลายเยอะนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผม roll bar นะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar ของ Outlander นะครับ ผมจะเป็น สี่ขาแบบยาวนะครับ ผมนี่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ จะเป็นทรงคล้าย Hummer นะครับ จะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ปกติ เอ็กซ์ พัทนะครับ จะไม่มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ถ้าใส่ roll bar ตัวนี้เข้าไปก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ผมจะเป็นอะไหล่เดิมนะครับนี่นะครับ จะเป็นกันชนเดิมไฟท้ายเดิมนะครับ กระบะ liner นะครับ ก็จะแถมเป็นของแท้ให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับ จะมีคำว่า Ford นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นครอบฝาท้ายนะครับ ครอบฝาท้ายนะครับ ก็จะใส่เป็นครอบฝาท้ายแบบใหญ่นะครับนี่นะครับ จะทำเป็นสีดำด้านตัวหนังสือ Ford สีเงินนะครับ ผม F O R D สีเงินนะครับ ดูสวยลงตัวเลยครับผม ถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ให้กับลูกค้านะครับ ผมนี่นะครับ ไฟท้ายตัวนี้ครับ จะเป็นทรง วี สอง นะครับ สี smoke นะครับ นี่ เวลาไฟ on นะครับ จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ สีแดงนี่นะครับ ผม สีขาวตรงนี้นะครับ คือไฟถอยนะครับ ส่วนสีเหลืองตรงนี้ครับ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ ผมจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัวสีนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับนี่นะครับ มาพร้อมกับห่วงรัดจูงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกลับป้ายนะครับนี่นะครับสีขาวนี่ แล้วก็จะมีแถมนี่นะครับผมกล้องถอยหลังนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับไฟจะติดแบบนี้นะครับผม นี่เวลากลางคืนก็จะเห็นนะครับผมเวลาถอยนะครับ คันนี้ติดจอ Android นะครับเดี๋ยวพาไปชมที่หลังนะครับผม เดี๋ยวชมรอบๆกันครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับผมภายในนะครับ เอ็กซ์ พลัส เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เบาะหนังให้กับลูกค้านะครับเป็นหนังสีดำนะครับผม เดินด้ายสีแดงนะครับนี่ แล้วก็จะมีแถมพรมกระดุมเข้ารูปให้กับลูกค้านะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของสวิตช์ปิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับนี่นะครับ สีเขียวนี่นะครับคือเปิดนะครับ สีแดงปิดนะครับ ถ้าเราปิดไฟนะครับไฟตัดหมอกจะทำงานไม่ได้นะครับคือจะไม่สามารถทำงานได้ทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟหรี่หรือว่าเปิดไฟนะครับ ไฟก็จะขึ้นนะครับสีแดงปิดนะครับสีเขียวเปิดนี่ กุญแจนะครับผมจะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะครับจะเป็นทรงแบบ เอ็กซ์ แอล ที มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับหนึ่งดอกนะครับจะเป็นกุญแจแท้นะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถ้าปี สองพันยี่สิบ นะครับจะเป็นกุญแจธรรมดาทั้งสองดอกเลยครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของจอ Android นะครับนี่นะครับผม เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับภาพก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับผม นี่นะครับ กล้องหน้านะครับก็จะเปิดให้ออกจอก็กดตัวนี้นะครับ กล้องหน้าก็จะมาออกที่จอนะครับผมจะมีแถมกล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นตัวเล็กๆนะครับนี่ จอ Android นะครับผมสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับเหมือนโทรศัพท์ Android เครื่องนึงเลยนะครับผม สามารถเปิด YouTube ได้นะครับมี Netflix มี Google นะครับมี Play Store นะครับแล้วก็นี่นะครับผม เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ Plus คันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ